สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปรับรถนะครับ มีไปดูรถอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก ก็เดินทางไกลหน่อยครับ สกลนครพิษณุโลก เดี๋ยวไปดูกันว่ารถมันจะสวยสักแค่ไหน ก็เหมือนเดิมครับ ดูในรูปมันก็สวยแหละ แต่ก็เพื่อความมั่นใจครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึง แต่ผมก็มัดจำไว้แล้ว มัดจำไว้ 3,000 ครับ จองไว้หลายวันเนาะ มันก็เสียโอกาสคนอื่น ผมก็เลยมัดจำไป 3,000 ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยครับ ถ้าเกิดว่า <laughs> เราไม่ได้จบเนี่ยก็คือเสียดายมากเลยนะเงิน 3,000 โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่า ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ ก็ ผมดูคร่าวๆแล้วมันน่าจะมีได้เก็บอีกเยอะอยู่ ได้เก็บงานเยอะอยู่ แต่เขาก็เปิดราคามาไม่แพงนะครับ เปิดมา 35,000 แต่ว่าเกียร์มีปัญหา เกียร์ 2เข้าไม่ได้ ก็ตามสภาพนะ ดูรอบๆโดยรวมก็ ดูในรูปมันสวยนะ มันสวยมากเลย แต่พอมาดูใกล้ๆก็เขาอาบน้ำมาแล้วนะครับ สีมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นตุ่มๆอ่ะ เป็นพองๆ เดี๋ยวนะ สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อาบน้ำมาแล้ว แต่ว่าภายใน ก็ถือว่าพอดูได้เขาเก็บมาแล้วแหละ มีเก็บงานมาแล้ว ผมว่าเบาะนี่ก็หุ้มมาใหม่ อันนี้ก็พลาสติกก็มีเปลี่ยนมาบางชิ้น แสดงว่าเจ้าของเดิม ใช้รถไม่ค่อยถนอมนะครับ ใช้ลุยๆ เกียร์ก็พัง เกียร์2พัง แต่พี่เขาบอกว่าเกียร์อื่นเข้าได้ปกติ ตอนแรกผมนึกว่าบอดี้มันสวยมีปัญหาแค่เกียร์นะ ผมก็เลยมัดจำไว้ แล้วก็ มาดู แต่เท่าที่ผมดูตอนนี้น่าจะได้ทิ้งมัดจำ กลัวไปเก็บงานเยอะนะครับ แล้วก็มันจะเสียเวลา ประตูก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ภายในนะครับ มันเก็บงานมาแต่ว่าไม่ค่อยเนียน ประมาณนี้ ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ เราดูในรูปมันก็สวยนะ แต่พอมาดูใกล้ๆมันก็ประมาณนี้ ผมคิดว่า ตัดสินใจได้แล้ว แต่ว่าก็เดี๋ยวรอบอกพี่เขาก่อน เรามัดจำไป 3,000 นะครับ ก็จะต้องทิ้งมัดจำไป เสียดายแต่ตัดใจดีกว่า เท่าที่ผมดูมานะ ผมคิดว่าคันนี้ไม่น่าจะคุ้มนะครับ เอาไปขายถูกมันก็ได้แหละ แต่ว่า มันจะเสีย ความน่าเชื่อถือ ผมคิดว่าประมาณนั้น แต่คนอื่นไม่แน่ คนอื่นเขาอาจจะเอา ไปใช้เองก็น่าจะไหวอยู่นะ แม็กไลเนอร์ไม่มี แต่ว่ากระบะไม่ผุนะ หรือว่าเขาโป๊เก็บมาแล้วก็ไม่รู้ ภาษีขาดเกินนะครับ ดูประมาณนี้มันก็สวยนะ ได้ล้อแม็กด้วย ยางขอบ 15ไหม ขอบ 15 ครับ แต่ว่ายางเก่าละ ยางเก่า แตกลายงาแล้วครับ หน้ายางแข็ง แชสซีสวย อันนี้เขาก็ไปพ่นกันสนิมมา ใช่ไหมอันเนี้ยครับเขาน่าจะไปพ่นมา มันไม่น่าจะใช่สีนี้ออกจากศูนย์ น่าจะเป็นสีดำ ช่วงล่างเชสซีก็ประมาณนี้ ก็ยังถือว่าสวยอยู่ แต่ก็อย่างว่านะครับ บอดี้ไม่ค่อยสวย เนี่ย ผมกลัวว่ามันจะมีสนิมข้างในนะครับ แบบเนี้ย กลัวมากเลย อันนี้ก็ ยางเด้ง กระจกมือหมุน อันนี้ก็ ตัวหมุนกระจกหาย โอเค ผมตัดสินใจแล้ว คันนี้ผมไม่จบนะครับ ทิ้งมัดจำไป ก็เดี๋ยวรอพี่เข้ามาก่อน เท่าที่ผมเดินดูเนี่ย ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ โอ้โห ประตูปิดไม่อยู่ โอเค เลขไมล์ 400,000 เครื่อง 2,500 ครับ คันนี้ พี่เขาบอกว่าเครื่องดีแอร์เย็น อันนี้ก็จะเป็นห้องเครื่อง ขาวๆ แต่ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เรายังไม่ได้ขับนะครับ ยังไม่ได้ลอง แต่ สำหรับผมเนี่ย ถ้าไม่ชอบก็คือไม่ลองนะ ไม่ลองดีกว่า กลัวจะมีปัญหา ประมาณนี้ ถ่ายให้ดูประมาณนี้ เสียงเครื่องเพราะอยู่นะ น้ำวนดีครับ ไม่ได้สตาร์ทหลายวันครับ มันก็เลยดูเหมือนเครื่องจะสั่นๆ เดี๋ยวความร้อนได้มันก็เริ่มนิ่งแล้วครับ แบตก็ไม่ค่อยมีแบตอ่อน ก็ถือว่าดีอยู่ แต่ผมยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เดี๋ยวหาคันใหม่ดีกว่า วันนี้ก็ เดินทางไกลไกลเลย สรุปแล้ววันนี้เรากินแห้วนะครับ ผมไม่กล้าจบนะคันนี้ เพราะว่ากลัวค่าซ่อมมันบานปลาย เท่าที่ผมเช็คดูก็ สีเนี่ยเขาอาบน้ำมา จริงๆแล้วสีเดิมของมันพองนะครับ มันมีพองหลายจุดนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอุปกรณ์ภายในมันไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ มันขาดขาดเกินๆเนาะ เท่าที่ผมคำนวณในใจเนี่ย ผมน่าจะต้อง โดนค่าซ่อมไปอีกหลายบาท ผมเลยยอมทิ้งค่ามัดจำนะครับ แค่ 3,000 เอง ก็ถือซะว่าค่าเสียเวลาเขา เพราะว่าผมมัดจำไว้น่าจะ 4-5 วันนะครับ มันเสียโอกาสคนอื่นนะสำหรับ EP นี้ก็ทำภารกิจไม่สำเร็จนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะ เดี๋ยวผมขอเดินทางกลับบ้านก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ